คือ
เหมือนรวมไวรัล
รวมไวรัลของโปงลางเลยเหรอ
ของโปงลางใช่เราอยากดูมาก
มา อ่ะเรามาดูกันดีกว่า วาย
ขอพระราชทานพระอนุญาต
กลิ่นอายความโปงลางอ่ะ
ใส่คำสามัญประกอบการแสดง กราบสวัสดีค่ะดิฉันครูเพ็ญศรีสตรีเล็ก
เราต้องเปิดตัวมาต้องอย่างเงี้ย สนุก
วันนี้ขออนุญาตนำพี่น้อง
ฟิลเปิดวง
ถูก
เข้าสู่บรรยากาศการแสดงเพื่อนบ้านของอีสานบ้านเฮา
โปงลางก็คือรวมแค่สินไซหรือว่ามีวงอื่นด้วยอ่ะ
นี่คือศิลปะการแสดงพื้น
รวมหลายๆวงแบบ
เขามาซ้อมรวมกันเหรอ
บ้าน นี่คือการแสดงของลูกหลานชาวอีสานบ้านเฮาค่ะพี่น้อง
นาคาคำชะโนด เออ คนที่ผ่านเวท
ซอยกันสร้างสรรีค์
เขาเรียกว่าอะไรนะครูพละอะ
สืบสานซอยกันอนุรักษ์ให้คงอยู่สัวลูกสัวหลาน
หลายหลายวงมากหลายมหาลัยมาก
และมื้อนี้
รวมถึงมีนักเรียนด้วยนะ
นำภาพพี่น้อง
โรงเรียนมัธยม
มวลมวลนำกันเด้อค่ะเด้อ
ทุกคนเราแยกไม่ออกนะว่าใครเป็นโรงเรียนอะไรนะเราบอกไว้ก่อนมหาลัยไหนอะไรเงี้ย ข้างหลังนี่น่าจะคหาสสี
ว้าว
ดนโปงลางนี่มันดีจริงๆเนาะแบบ ดนตรีอ่ะ
กลิ่น เสน่ห์มันมีเสน่ห์
เดาว่าคนนี้นักร้องน่าจะเป็น
ตาโตเหรอ
น้องตาโต
เปิดปองม
เสียงเอกลักษณ์มาก
ีโค
ตาโตศรีกนวลและตาโตสินไซ
พระจันทร์ ส่องแสงมาปาบเย
โอ้โห
ง ลงใต้
มันมีมนต์เนาะ
คือดูเราอยากเลื่อย <laughs> เลื่อยลงน้ำ
ตึง เมไทย แทนโล แทนโล เอ สถิตตั้งต่อฟ้า มหาพื้นแผ่นสวง เจ้าผู้บุญญากวง กุ้มเขตควงเนา สถาน โพดภัยเพ พระสมภาร ของพง พัน มนุษย์โลก
โอ้ยดนตรี
มีพลังมากดูแบบสะดุดีสุดๆอ่ะ คือนี่ขับรถชอบฟังอะไรแบบนี้มากจริงๆนะจะบอก
เมื่อวานฟัง5 รอบอะขับกลับจากเพชรบูรณ์อะ
คือถึงอ่ะแล้วมันยาวนะเวลาดูฟังโปงลางอ่ะ
แต่ห ไม่เป็นนะทุกคนอันนี้เราไม่เป็น
ผู้มีบุญญาทรงคุณค่าสินศาสตร์ช
อุ๊ยใคร
นักร้องสินไซไหมอ่ะคนเนี้ย
าติไทยข้าน้อมบูชาเทิดประเสริฐสายอัญเชิญพรพระไตร
อ่าอ่า ใช่ ใช่ปะ
ใช่
รัตนสถา
คนที่ร้อง
พ
สาร
รกราบเบื้อง
สกลอ่ะ
สกลสกลนคร
บาทไทย ถ้ามิ่งพระไทยของพ้องราษฎร
เพราะว่านักร้องสินไซผู้หญิงจะรับ เสียงนุ่ม
สิรินั้นวันงามเลิศล้ำบวร
เหมือนแต่งใหม่ด้วยแต่งให้
ด้วยทรง
ๆใช่
เลยอ่ะ
อาทร ราษฎรสดา
ว้ายขนลุกคุณพี่
ร ดังเป็นบันดาลประทานพรจากฟ้าเมืองบนสีสวรรค์พิภ
พออ่ะ
สินไซอ่ะสินไซอ่ะ
าทอง
ใช่
ดุจดังหยาดฝนฉโลมพื้นธรณีมีต่างข่าวพระพันปีหาคุณเกื้อเพื่อชีวิถีศักดิ์สินข้าประสบสำนึกรำลึกคุณไม่รู้สิ้น
ไม่ต่างจากพระพันปีอ่ะ คนลุกทุกคน ทุกคนถ้าเราพูดผิดเรื่องแบบ
และเทิดเอาชีวิน
มหาลัยหรือชื่อนักร้องอะไรอย่าว่ากันนะคือเราไม่ได้
เออ
react แต่เรา
ไม่รู้จักไม่รู้จัก
ไม่รู้จักไม่
เป็นคนนอกวงการโปงลางแต่อยากแต่ชื่นชอบ
ใช่ ดนตรีมันดูแบบ
ขอพระราชทาน
ออฟสุรพล
กราบทูลสาฝ่
ใช่
เสียงอย่างเงี้ยเสียงแบบ
าละออง
แหบ
เสียงมี
ธุล
แหบมี
มนต์เสียงมี
ี
มนต์
มนต์
พระบา
โอ้โหกราบอะไร
ท ในนามถวยราชพระสกอีสานกราบกรานเก้
โหชัด
อุ้ยดู
ากระหม่อม
อู้
ท่า
สิต้อนต่อความ
กราบแล้ว
พลิกมากราบอีก
คะแนงอุ่นแป้งแต่งไหว
อุ้ยคนลุกไปทั้งตัว
เออเขาเห็นใช่คน
ใส่ความก่อน
เข้าคนลุกไปหมดแล้วตอนเนี้ย
ปวงข้าพระพุทธเจ้ามานบน้อมเป่าทูลเกล้าถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ฝูงข้าขอกราบทูลว่า ควรมิควรสุดแต่จะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
เป็นฟิลเปิดก่อน วู้
อย่างเงี้ย
โลดอ่ะ อุ้ยขนลุกขนลุกทั้งตัวจริง อุ๊ยอันนี้อะไรอันนี้อะไร
พญานาค
นบ ถึงแท้
ท่อนเนี้ยเป็นไวรัลของมวสปีหนึ่ง
อ๋อ
แดนแม่นฟ้า
ว้าย
แต่นางรำนาคานำชะโลกปะ
อันว่าฟ้า
นี่ไง ชื่ออะไรนะ อังกอร์ศิลป์อีสาน
สกาว
อืม
หูเสียงแบบ
น ป่า ถวยเทพไทย ผู้เป็นเจ้า เนา ฝ่าวิมานสูง ปวงขนอ
เป็นเวฟขึ้นไฮดรอลิก
เป็นเวฟเบลเป็นเวฟ
เคยเห็นที่
หอยความตานวอนวอนทานมาคุ้มควงมึงมุลินทราไทยหอดไตแก้วผู้เด่นดวงในกงโลกาโ
นาคาคำชะโนดนาคา
อันนี้คือลำจริงๆคือความกดเอวกดตูดกดไหล่อ่ะมันแบบมันเท่ากันหมด
ค ให้ยุงยายเขาบอนคา มสู่คำน้ำพร
อูดนตรีอุ้ย
มันพลังมันแน่นมัน
มันคือมันส่ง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 อ่ะ
อืม ไม่น่าเบื่อ
เออ โหพิน
และเสน่ห์ของเครื่องดนตรีอีสานเนาะที่มันได้ยินขึ้นมา
เรา เรา mix มาเนียนมากเลยเนี่ยชอบชุดเนี้ย
แจ้งจังปางสว่างแสง
ต้องมีต้องมีพง
ตาแม่พระไทยให้ลาเสด็จมาส่งพระพรให้วอน
อันนี้มมส
ของ มมส ศิลป์อีสาน
แจ้งจังวาง
พระแม่ฟ้า
แจกจากปาง
แจ้งจังวาง คือฟังอ่ะไม่ได้ว่าไม่รู้เรื่องหรอกแต่ว่าชอบมาก
บัดนี้สีเปื่อยละไฟละพรเนียนละเพนพะกรอ่อนเนื้อหน่วยนาดว่าแสดงถ้วยขาแตงขิงน้อมพร้อมพำว่าเพ่งเพียงหอยสำเนียงดนตรีต่อยโตกว่าตีต้องเป็นทำนองลำโยนเสียงย่นโยนฟ้อนนอนฟ้อนอ่อนยอพระ
ของศิลป์อีสานแบบ
ฟังรู้เรื่องปะ
กรฟ้อนอ่อนอ่อนถ้วยประพรเปิดแผ่วผู้
คือฟังไม่รู้แต่ชอบทำนอง
ใช่เหมือนกันนี่ก็
แล้วอำบ่เลือ
ชอบ
ฟังไม่รู้เรื่องแต่ชอบทำนอง
คืนละคืนละเข้าละแข้งเสียงเงียงยินละหอ
ไม่สามารถแปลคำร้องได้แต่ชอบทำนอง
เออ
สรรเสริญเสียสองขนังละเวินวิเวินวิเวินเด้เด้แม่พระองค์เอ๋ยพระองค์เอ๋ยเอ๋ยทรงพระเจริญเด้อ
ว้าย ต่อไปอะไร อุ้ยคุณดนตรีอ่ะ
ว่าคืนทอดพระผู้เพิดฟ้า
พูดเพราะจัง
ผู้พาหวนหา ห้อยเก่า แต่งห้อยทางไว้เป็นเขา ถ้าทรง ที่หาไทย
นครเอ้ย อีสานใต้
ที่ร้องแห่เทียนอ่ะ
เออแห่เทียน
แต่ว่าเขาล่าสุดร้องไปร้องให้ ร้อยเอ็ด เฮ้ยหรือว่าร้องให้ราชภัฏอุดรถ้าจำผิดขอโทษด้วย
อุบลแห่เทียนอุบลจำได้ละ
เราข้าพระสงฆ์จึงน้อม เดชพระพุทธจงยังรักษา มาอยู่ดี ทอง อาราธนา น้อมเป็นนครไหววอนไหว วา ขึ้นตั้งปวงเกตเก้ากลาง แล้วนอบน้อมของแผ่ แม่ ไทย
คนลุกไม่หยุดเลยวะ อันนี้แน่เลยอ่ะ
อันนี้ของอะไร
ราชภัฏอุดร คือจำชุดไทยได้อะ
เป็นบุญของดินแดนไทยพระดำริไทยชุดไทยพระราช
ต้นก็น่าจะไปอยู่วงนี้
แต่นั้นนาแต่โบราณลำแม่ทรงทำขึ้นประยุกต์เข้าร่วมสมัยเอกลักษณ์ไทยเครื่องแต่งกายองค์บรมไทยพระราชนิยมสง่าสม ลือ ไกล ทั้งเรือนต้นจิตรดาอมรินทร์ดังเทพองค์อินบนสวรรค์ปั้นแต่งบรมวิมานจักรียามแยงเป็นดังแก้วดังแสงเอกลักษณ์ผ้าไทยทั้งดุสิตและชุดศิวไลยจักรพรรดิไกล
คือมัน
ไทยสดุดี
คือมันคือทุกเพลงที่ไวรัลแล้วเราชอบฟังแต่มันจะสั้นๆๆๆแต่อันเนี้ยเราได้ฟังในเวอร์ชันที่มันแบบ
รวม
mix รวมอ่ะ
พระแม่ฟ้าเรืองสีผ้าไทย สถิตทั่วกลางใจ ประสบไทยรำลึกไว้นกไว้ นิรันดร์กา
เสยสมทวนบรบวนควันทีเสยสมทวนบรบวนควันทีพระสวนีเมลวนน้ำสางส่วนสิ่งงาม
เสียงเหมือน เหมือน ที่ไปร้องให้ลมเก่าอ่ะร้องเสียง
บุญ
อ่า
ไอ้
ยิ่งลำทรงพระ
ไดมอนด์
ไม่ใช่อีกคนหนึ่ง
สีจังที่ลีลาโถ
อ๋ออ๋อ เออที่เป็นแต่งเป็น
ย
พระนเรศวร
นั้นด้วย
นาน้อยโย
หรือเปล่านะหรือเปล่านะ
ย
คือแล้วเขาซ้อมกันรวมกันยังไงเขาไม่เปลี่ยนเห็นปะ มีเดินเข้าเดินออกมีมูฟอย่างเงี้ย
เขาคงน่าจะนัดรวมแหละ
ถวายดวงมาลา
ว้าย อุ้ย
ฝูงขา เอ แต่ง ของถวยแอนต่างเน้นคำจอง
ขนลุกขนลุกไปทั้งตัวเขาเคิลจริง
บายสีตัง
อุ้ย
ยังมี
มันเป็นพิธีที่อบอุ่นนะนึกออกปะการ
ให้ ป
บายสีโปงลางอะไรอย่างเงี้ย
กป้องพดุงน้อง สกา สาธุเด้อ
แล้วมันเป็นพิธีบายสีที่อบอุ่นแล้วมันมีมนต์ขลังอะ ที่ดนตรีดีลอยเชียว
เอาเด้อในตอนนี้ภาษาแต่โตมาหกบอกห้องเบาตานั้นเมืองแดนเดาอเลิกอเท่าไฟผมบรมมาสมอาสาซื้อการบริบาลธานีสีเฮืองหงแจงสมบัติแม่นมโนไม่ใส่สื่อเสียงประคมเกินเขาฉลองเจ้า
เสียงเหมือน อาจารย์เปียงภูมิลินทร์
โอนคร
บทเพลงบรรเลงเป็นกลอนร่วมถวายพระพรองค์พระพันวษากราบลงตรงเบื้องบาทาพระเจ้าลูกยาทด้วยใจทวิน ทรงสุขเกษมกายาพยาธิโรคามีมามอง
ขนาดดูเลยยังมีความสุขเลยอะ
โอ้มันอิ่มมันอิ่มอกอิ่มใจนะเวลาดูโปงลาง
ตราบนิรันด
ด้วยข้าจังใดก็กินผักกาการแก้วโตแต่งดีดาแล้วแนวนำมา ถวายมีดอกพุดสอนซ้อนแซมแก้มกายมาลากี่บอนมาซ้อนแซมเสียใจมวนชมมานาแนบไปว่าหอมให้หวนหอมพยอมสีสเวต
โอ้โหดนตรี
พยอมสูงภาษีสเวตเปลือกปิ้นแปลงแดงให้หอมจำปีจำป่าว่าผู้พอ
เออ คำร้องแบบ
สีน้ำนอมนบเธอ
โอ้ยแน่นอบุญคุณลำเจ้าไทยทุกหมู่บุญคุณลำเจ้าไทยทุกหมู่พ่อแม่ปู่แปลงบ้านอีสานกำหุงเฮืองปวงผู้ขาทราบซึ่งพระเงินลายขอถวายพรชัยพระแม่ไทยเฮานี่10 นิ้วน้อมประนมก่อนสู้เหล่ายอมาขึ้นใส่เก้าถวายไว้วางเสียนขอเทพไทยเทวาหักษาพระมาตากองให้แน่กระสืนอยู่ยังพันปีเจ้าพนังเฮาทรงเสินพันปีเจ้าพนังเฮาทรงเสินพระพันษายาวยืนปวงข้าถวยพรแอนฟอนถวยพรพระพันปีแอนฟอนแอนฟอนถวยพรพระพันปีสะดุดีสีปะไทยสำนึกในพระคุณทาน สำนึกใน พระคุณทาน
โอ้ยแล้วดูแบบแปรแถวคนขนาดนี้
แต่ส่วนกันแล้วสวยอะ
อืม
ซอยกันอนุรักษ์สืบสานศิลปะวัฒนธรรมบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ
เนี่ยอันเนี้ยความโปงลาง ว้าย ชาวอีสานเนาะสวัสดี เถลิงศรีบรมนาถ
บรมนาถอืม
ฮู้
ดีเนาะ